นี่แข่งคือแข่งเสร็จก็คือกลับเลย
ใช่ในมอแล้วไปต่อหาดใหญ่แล้ว
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลยครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้ยังไง
สงสารน้องบีมอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
คู่ใหม่
อืม
ทีมตบเลยแบบ
ทำไมน้องคิดว่าน้องได้ฝึกฝีมือไง
เห็นทีมตบแล้ว
เคยเห็นแต่ไม่ค่อยเยอะ
ทีมตบ
จริงเหรอตบเลยเหรอ
เออ
โอ้ย ตายแล้ว
แบบคนละคน
อ๋อดูเลยใช่ไหม
นึกว่าจะหยอดอ่ะ เต้นต้องงัดเปิดนี่ พี่ว่าตอนยกอ่ะต้องจะยกสูง เกินไปตอนปล่อยตัว
ฝึกไป ต้องปรับลงหน่อย
ต้องปรับ
หน้าท้องเอาสะดือ
อ่าสะดือไอ้เหนือสะดือหน่อย ยกอกเลย แต่ว่าวิธีลูกโอเคแล้ว แต่ต้องซ้อม ลูกอื่นแบ็คดี แบ็คอะไรก็ได้แต่อย่างอื่นก็โอเคแล้วนะพี่ว่าเล่น ลูกมีน้ำหนัก
หมายว่าต้นอ่ะ หน้าเนี้ยลูกแบกอะ เนี่ยลูกแบก ยิงเอาตัวเดียว
ลูกใช่ไหม เหมือนตอนน็อกอะพี่ลูกแบ็คทำได้ดีกว่าชูด
นะ
ก็มันสนุก
โอ้ย ถ่ายไปแล้วเกมหนึ่งเกมหนึ่ง
แต่พี่ว่าเวลาพี่
ว่าไม่ได้ ทีอ่ะพี่ไปเล่นของเพชรกลางโอ้ไปน้องดู
แบบแบ็คหน้า มันจะแบบ
นี่เป็นไงบ้างผลการแข่งขัน
ดีอ่ะหวดกลับมาได้ดีอ่ะ
มันดูมีน้ำหนักใช่ไหมพี่
ซึ่งแบบคือมันจะจำได้เพราะว่ารู้สึกว่า ไม่ควรไป ไม่ควรไปปกติเราจะเล็งแบ็คด้วยป่ะ
แต่ใหม่ยังไม่เล็งแบ็คด้วย
เออเพราะว่าที่ไปแล้วแบบจะโดนสวนมาแบบ เหนือ
แต่ว่าแบ็คเซนเนี่ยลูกแบ็คก็ ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่ว่าดีดีแล้ว
พี่มอง
ที่แบบไม่ได้มากไม่ได้
เติ้ลเนี่ยเติ้ลแกไม่เคย
ไม่นี่ก็ยังอยู่นี่แต่ว่ามันเรื่องยากเพราะว่าจะดูนะ
ฝึกพี่ แกไม่ชอบเลย
น่ายกเว้นที่รัว แต่ว่า
มันจี้เยอะอะ
รับได้ถ้าเป็นฟอร์มนี้นะ
ต้องจังหวะต้องแบบฝึกเอง
พี่ว่า มั่นใจ
ต้องไปฝึกอ่ะ
ใช่ต้องฝึก
ที่รวมมาอาจจะไม่
จริงพี่
อาจจะไม่มีแผลเตะนะ
ต้องปล่อยลูกอ่ะอย่างเดียวเลย
ไม่งั้นก็ตีไปจนกว่าจะตีได้แล้ว
ไปว่า ชนะแบบ เดี๋ยว
แต่มันนานนะ กว่าจะกลับ
ได้ได้ได้มันจะมีวูบด้วย
เดี๋ยวว่าต้องซ้อมอีกอันนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าเดี๋ยว นะ ไม่อินฟานเขาไม่โอกัน
แต่พี่ก็ไม่น่า
อิน
ไม่
เพราะว่ามันจะลูกแบบนี้แบบปาล์มได้
ตอน แบบไม่สอน ไม่สอนเขาคือ
เพราะว่า มันจะยกได้ปาล์มจะเล่น
ก็คือต้องไปให้ทันอ่ะ
ใช่ไหม
เท่านั้นเลย
แต่พี่ไม่ค่อยขึ้น
พอไอเดียโอเคก็ไม่สอน
แล้วลูกได้ทีเนี้ยมันพี่จะเป็น
แต่มัน
ได้ ลูกมันจะ
ถ้า
คนละแบบกันแล้ว
เขาแบบสอนแล้วแต่ก่อน
เกมเมื่อกี้เขาเล่นเข้ากันไง
เตรียมตัวจริงๆ
ทีเนี้ยสไตล์ครูของพี่เนี่ย กับปาล์มเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น คล้ายๆมิตร โอเคนะ เดี๋ยว request เลยเดี๋ยว
น้ำหนักมือดีนะ
เสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ติดอะไรไปส่งที่บ้าน
ว่า
บอก
ไม่ใช่โทษนะ
แต่ไอเดียมันตกลงไม่ได้นะยังได้ไม่ไป ยังได้ไม่ไป
ธนูว่า ธนูขึ้นลูกไม่ได้เล่นกับธนูไม่
ไม่ใช่อยู่ๆไอเดียได้กูไม่ไป
นึกภาพออกไหมถ้ายกก็ต้องยกถึงหลัง ยกไปกลาง
เงิบ
มัน เหมือนฆ่าตัวตายเลย
เงิบเลยทีนี้
เด็กๆแต่ว่าอุ้มว่า
ไม่เกี่ยวนะเล่น
ปลายปีไม่ใส่เสื้อไม่
คือเล่นกับธนูกับโอต้องเล่นลูกขึ้นหลัง
ไม่เหรอ ผมไม่ค่อย
ไม่เหมือนปีที่แล้ว
ได้
ใช่ใช่
นะ
ต้องยก
ดูเงียบๆเหมือน
เป็นแบบบังคับแต่ธนูเร็ว
อุ้มว่ามันติดครับ ติดมันจะติด
โอก็ไม่ได้ช้า
ครั้งที่แล้ว
ใช่ไหมแล้วก็ความแน่นอนมี
นี่ออฟว่าแข่งเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว ผม
ตีให้คู่โอกับธนูอีสานตียากไหม
ถามโอเค เดี๋ยวก็พี่โอ
ต้องมีคนมี
ไอเดียลงไม่ได้ที่ลงได้
speed จริงๆถึงจะตีให้
ไม่ลงอะไรนะ
แต่ถ้าโมกับเอสลบเนี่ยไม่
ไม่ดีเหรอ ไม่เหรอ ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเลย ธนู speed ได้
เล็กตัวนี้
โอเนี่ยส่วนมากคือว่าโอก็ปรับ
เขามาตรฐานอะไรบอกเอง
speed ให้เข้าใช่ไหม
เออ
โอเค
งั้นจะเป็นบอย
เออ
แต่ไม่ใช่แบบ
แต่โอ
ไอเดียลงไม่ได้
speed เอสลบเกมโอได้กว่าใครอยู่แล้ว
ได้
ใช่ไหม
เอาแล้วงี้ใหม่จะลงได้ไหม
ลงได้
ได้ใช่ไหมไม่แต่ไอเดียเปลี่ยนไอเดียลงไม่ได้ไม่เหรอถ้าเปลี่ยนคู่ใหม่หรือว่าไง
ไม่ว่าแต่ลงทีแรกก็ไม่ลง
ไม่ พี่ไม่เปลี่ยน
ไม่รู้นะถามครูก่อน ครูยังครูกลับจากเชียงใหม่ยังไงไม่กลับมา
ส่วนหม้อหูก็ไม่ว่างแล้วส่วนบอยคนหนึ่งก็ไม่ว่างก็แล้วเขาไม่ว่างแล้วก็
อืมใช่ไม่ ถ้าสมมติไม่ได้เลย
ตกลงก็
ใครก็
ไม่มีใครแล้วก็
คือไม่ตี
อืม
กับอย่าลุงวะ
ใช่อะไรพ่อรับปาก
สรุปแล้วต้องไปรับหมออูด้วยหมออูไม่ให้ไปรับลงลืม
เออ
ผมจะเหรียญนะ อย่าลุง
พ่อมาบอกว่าไม่มีใคร
เพราะว่าไม่ได้โจมด้วยโอ้
อืม
แต่โอ้ถึงแล้ว
แต่เป็นว่าไอเดีย
แล้วพรุ่งนี้วันเดียว
แต่ว่าถามครูใช่ไหมผมว่ายังไง
กินอะไร โอ้เนี่ย
บอกให้เราไม่ใส่นะไม่เข้าใจกันนะให้ประเมินอะไร
โอ้ นี้ถ้าขึ้นเอสบวกนะก็ไม่ตกรอบแน่
แต่พี่มองว่า ที่จริงอะ
หรือว่าเขาประเมินว่าไอเดียน้อยไประดับ
อย่าเข้า
ไป
จังหวัด
อย่าไม่
แต่ไอเดีย
แต่ว่าไม่ตกรอบแน่
ปกตินะก็ไอเดีย
ไอ้ลบมัน
มา
ลึก
ได้
ใช่เยอะเยอะ
แน่
ถ้าไม่ใช่
คิวมาเรียนตุลา
ใหญ่ เรียนแบบนี้เราจะไปเอาแบบ
มาเลย
ใช่ใช่ใช่
ว่า
โอกาสมันไปแข่งกรุงเทพมันยาก
มาเลยรายการโกยกหลังนี้ขึ้น
มันน้อยมาก
รายการโกยกไม่ต้องกลัวมาเลย
ใช่
มาเล่มา เอสไปว่าไปพี่ดูโกยกมีโอกาสมา
เกิดแล้วมีเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีใคร
ใครจัดเอสมาที่ว่าโกยกที่มีหนังไง
อ่าถูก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  แล้วต้องเหมือนเตะเหมือนกับอุ้ยเราแบกที่ถึงจังหวัดเด็กไม่กดดันนะ เด็กเวลากลัวจังหวัดอะ
มา โกยกว่าโอ้ย
กดดันนะ
อะไรมานี่ไอ้เคยไอ้โกยกรายการโกยก
ใช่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 ถูกถูกถูกอันนี้ถูก
เขียนขึ้น มาโกยก
ถูก
ขึ้นมาที่ภาคกระจุกไป
นะ ใช่มันไปสู้คนอื่นยาก
ไม่
แต่แบบ
ไม่เสียงชาติพูด
ที่แบบก่อนที่ไม่อยากไปแข่ง
คือแบบให้น้องมีประสบการณ์ ได้ได้
มันก็มีบินนะ
เพิ่งเปิดร้านที่ส่งตัว อีกเรื่องหนึ่ง
จริงไหม
คำว่าตัวแทนทีมอ่ะไม่จำเป็นต้องเอาคนที่เก่งมากๆแต่ต้องเอาคนที่คนรู้จักเยอะ
ถูกถูกถูก
ซึ่งฉันคุณสมบัตินั้นแน่นอน
นี่
เออเชื่อเลย
ยังไง
คนรู้จักฉันเยอะมาก
เชื่อไม่เชื่อ จริงพี่โอ
เอาถูกต้องไหมไอ้มันจะได้ต้องเอาคนแบบนี้ถูกไหม
ถูก ต้องต้อง
ทำไมต้องการประชาสัมพันธ์ทีม
เดิมพันล้าน
สร้างการรับรู้
ใช่แล้วต้องโย
เอาพี่โอเก่งได้เหรอเอาพี่โอไงน่ะต้องเอาคนแบบนี้
เออ
ทีมอะไรอ่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วก็
เป็นสปอนเซอร์ เอาพี่โอไม่
ทีมอะไร
ขอเช็คชื่อก่อนไหมพี่
แล้วก็
ขอเช็คชื่อก่อนไหม
charity หนึ่งก็คือเอ้าแล้วอยู่ให้พี่มาก่อนเชียงใหม่เอ้าเติ้ลเป็นตั้งอยู่ตรงไหนโอเห็นไหมโอเปรียบเสมือนเสาไฟฟ้า ถ้าจะเอา ambassador เอาคนที่เก่งที่สุด
ได้เอาคนที่รู้จักที่สุดอ่ะ
เพราะคนที่เก่งที่สุด เขาก็ไปชื่นชมมาตอนที่ได้รางวัลแล้วแต่คนที่
แต่อันเนี้ยตก
ได้
สร้าง
รอบแรกไปเลย
บรรยากาศคนที่เดินนั่นนี่ไปไหนคนก็ทักคนรู้จักเยอะแต่ต้องเอาคนแบบนี้
ได้เลย
ก็คือฉัน
ฉันว่าคนละสองอย่าง
ได้เลย
แล้วถ้าสองเด้งขึ้นมาได้รางวัลกระหล่ำ
โอ้
เอา
เสียงดังให้ด้วยนะอยู่ในสนามนี่โอ้คนมองเลย
แล้วตี ใช่ ใช่เวลาตีคือมี energy
เสียงดังเลยในที่ดีมาก
คนแบบนี้ต้องได้เป็นสปอนเซอร์
ใช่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 
แล้วใครสปอนเซอร์ให้ไหน
เติ้ลแบดมินตัน
อ๋อเหรอ จะตั้งสร้างค่ายใหม่เหรอ
ยังเดี๋ยวหลังจากนี้
ไหนนู่นผู้โปรโมเตอร์เก่านี่ ต้นใหญ่
ทีมพี่ใหญ่นี
พี่เติ้ลเขียนเล่ย เติ้ลแบดมินตันคลับรับขึ้นเอ็นเปิดตรงไหนเขียนให้เต็มไปเลยให้เต็มตัวเลย
เขียนเต็มเสื้อแล้วขายเราเลยนะ
อยาก จะไปตรงไหนตั้งหมด
เครื่องไหนยังอ่ะ
มาแล้วพี่ขึ้นมาแล้วครับเหลือแค่ประกอบเครื่องครับเดี๋ยวรอให้ร้านเสร็จก่อน
แล้วตั้งเครื่องที่ไหน
ที่ร้านเลย
ร้านอะไร
ฮะ
ตั้งที่ร้านเลย
ร้านอะไรช็อป
ร้านเต้นเหรอเอาช็อปอยู่ไหนอ่ะ
ช็อปแบดมินตัน
ช็อปอยู่ตรงแถวทักษิณนะ
มอทักษิณอ่ะ
เออทักษิณครับอยู่ทักษิณ
อ๋ออยู่ทักษิณเลย
อยู่ตรงคอร์เนอร์ครับ
ฮะ
ตรงคอร์เนอร์ อยู่ใกล้คอร์เนอร์
อ๋อคอร์เนอร์
ถัดคอร์เนอร์มาแค่ สามห้องครับ
ตามก็คือตรง
เดี๋ยวสมัยไทยเก่าเลย
ใช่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 
ใช่ไหมรัก
ก่อนถึงสมัยไทยครับ คอนเนอร์ตรงเลยเนี่ยวัดอะไรนะพี่วัดอะไรนะตรงนั้นน่ะ
เออ
วัดดอนรัก
เออวัดดอนรักคอนเนอร์คอนเนอร์มันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขา
ขายหนังสือ
เล่นแบดอยู่ด้วยน้องอะไรแล้วอ่ะ
สมาธิบัส
เรียนมหาด้วย
ตรง
ดูฝั่งวัดดอนรักตรง
ร้านคอนเนอร์ เล่นแบดเราเนี่ยโอ้
ฝั่งวัดรักอยู่ฝั่งคอนเนอร์
ไปเล่นอยู่ประเทศนะ
ก็ฝั่งได้
อยู่
วัดดอนรักมุมนี้
นี้
วัดรักมุมนี้ใช่ไหมวัดรักมุมนี้แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะลงไปทางทักษิณใช่ไหม
มี
ตรงนี้นะ
อันนี้วัด
มีวัดดอนรัก
ดอนรักวัดรักนะวัดรักนะวัดรักนะ อันนี้
ผู้ปี
เป็นถนน
เขายังไปเลย
ลงทักษิณ
ตรงนี้
ทักษิณ
เขาเนี่ย
ลงข้างล่าง
ผมเห็นเจ้าของเขา
อันนี้ทรัพย์สิน
เนื้อศิลถนนใช่ไหมแล้วก็
แม่แต่โอ้ยหน้าเอาเขารู้จัก
ฝั่งนี้คอนเนอร์
อ่าทรัพย์สิน
นี่ครับนี่ทำไมเราเลย
คอนเนอร์มา สามห้อง
ถัดไป
ใช่สามห้องนิดเดียว
เขา
ได้เลย
อยู่สวยๆหน่อยอยู่นี่
นี่ก็อยู่ต่างประเทศปะ
ไม่
ไปใช้บริการ
ได้เลย
อยู่
ยินดีมาก
ชื่อน้องจีบเรียนน้องจีบ ไปเรียนมาหาเขาก็ไปเขาก็มีอยู่ อยู่ไม่อยู่
ดีอ่ะ
มีคู่ธนูใช่ไหมเนี่ย
ด้วยหนู
ดูอะไรเนี่ยถ้าลงมีกลัวเป็นเรื่องไหน
เราช่วยดิ
อาร์มลงไหม
ช่วย มีเสียงหน่อย
เดี๋ยวไปดูนะถ้าลง ที่ไหนนะถ้าลงแข่ง ต้องถามอูมาแหละว่าเกิดว่า
พี่เคยถาม
ใครจะเอาอยู่อ่ะไอ้รถมีใครบ้าง เอา กี่ตัวไป เดี๋ยวเข้ากล้อง ไม่เป็นไร
เราเล่นนี้
ตัวไม่แน่ใจแต่ว่าคือรู้จัก
เราเล่นว่าอะไร ว่าอะไร
ไม่เด็ก
แต่ภูมิไฟ
นี่
ตัวไม่เอาไม่เคลียร์นะเขาเล่นตัวสูงนะเนี่ย แค่ไปไม่ไปเนี่ย
ไม่พูดเลย
ตัวเองก็ไปเที่ยวอยู่นะเนี่ยไม่กลับเลย
ก็ใคร
แต่ก็ไม่ไปแล้วนะเนี่ย
ใคร แต่มัน
รอโฟโต้
ฮะ ที่อยู่หรอก
แล้วก็หัด
ไอ้หมออูไม่อยู่ หมออูไม่อยู่ เอางี้นะ ต้องรอเวลา
โอ้ยมีงูแล้วก็เรามีเป้า
เธอแข่ง เบอร์ไหน
ไม่แต่เอาจริงๆนะพี่โอถ้าเกิดพูดถึงรุ่นโฟโต้หรืออะไรนะยังตีแค่ธนูไม่ได้เลย
ฉันว่าได้
เรื่องบาง
เรียก
ห่างเยอะมาก
ก็อยู่ธนู
ใช่ใช่เร็วสุดๆแล้วพี่เร็วแฟลชเลยธนูอ่ะ
ธนูอ่ะ ตอนเมื่อกี่ปีที่
ฉันเหนื่อยมากเปลี่ยนธนูฉันอัพสปีดตัวเอง
เหนื่อย
ใช่พี่มันเร็วมาก
เหนื่อยมาก
ธนูอ่ะ
เป็นเวลาเด็กภูมิอ่ะธนูเร็วสุดเลยนะ
เมตรที่ เรียนนะ
มันไวมากมัน
เร็วจีเลย
มากเป็นแอนิเมชันเยอะมากเมื่อกี้
อืม
ผิดความหนัก
โอ้ไม่
ทำไม่มีเรื่อง
มันก็ไม่เออเรื่อง แล้วบอกแล้วว่าให้ฟัง แจ็คปั๊บคอร์สไว้ 70% เลย
โอ้อยู่ตรงนั้น
ตีช้าไม่ได้อะ มันไวกว่า ตีช้าไม่ได้ มันไม่มีเวลาคิดเลยอะ
แล้วมันมีการลงไป เทคตัวนะ เดี๋ยวรู้
พอตีเร็วขึ้นได้
แต่ตอนนี้ขึ้นได้ดี
เพราะเขาเร็ว
จริงดูจริง
ตกคนน่ะ
เร็วน้อยกว่า เราไม่
ถ้าขึ้นคอร์ตไม่ต้องรับแล้ว
เออเริ่มเราโชว์ด้วยว่า
เรา
แต่ช้าก็ต้องหาอีกคนนึง ต้องอีกคนนึง
ช้าแต่ต้องหา ไม่ใช่แบบจะตีไปแล้ว
ไอ้นี่เป็น คู่บาส
เล่นให้เป็นจังหวะเรา
ขึ้นหลังเยอะ
เขางง
ไอ้
ไม่ต้องห่วงเลยพี่โอ คนเก็บพี่โออะ แน่ๆ